สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ต้อมซ่าพาเพลินนะครับ วันนี้เราก็จะมาเพลินกับการแกะกล่องแกะของที่เราสั่งมาอีกแล้วนะครับ มาลุ้นกันเถอะว่าเราสั่งอะไรมา ตึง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  กล่องเล็กๆมีอะไรอยู่ข้างในนะ มาเปิดพร้อมกันเลย อิหยังวะ อิหยังวะ โอ้ยมันก็คือ อุ๊ยอันนี้ทำไมซึมอย่างนี้ อันนี้ซึมมา แต่ว่าแพ็คมาอย่างดีแต่ว่าติดอันนี้มาอย่างดีซึม หัวอันเนี้ยหัวหัวมัน หัวมันหัวมันหัวมันเปิดหรือเปล่าอ่ะทำไมมันซึมอ่ะ แต่ว่ามันยังไม่ไม่มันมันมันยังไม่ได้เปิดเนาะมัน ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ มันก็คือน้ำ เอ่อเติมบุหรี่ไฟฟ้าของเรานั่นเองนะครับซื้อมาห้าขวดเลย มีรสอะไรบ้างมาดูกันอันนี้ก็คือ Fantasy Orange นะครับได้กลิ่นก็ หอมมากหอมเหมือน น้ำส้มนะครับเหมือน Fanta Orange แบบนั้นนะครับ ส่วนอันนี้เป็นรสโยเกิร์ตสองอันนะครับเพราะว่ามันหอมนะครับ สองอันนี้หอมนะครับก็เลยสั่งมาสองอัน ส่วนอันนี้สองอันนี้เป็นรสอะไรอันนี้คือรสบารากุนะครับบารากุแอปเปิลนะครับ มาลองกัน ส่วนอันนี้เป็นรส All Grape All Grape นะครับ All Grape plus Sweet Grape ก็คือรสองุ่นนั่นเองนะครับตัวนี้จะเย็นนะครับตัวนี้เย็นระดับเจ็ดเลยนะครับ อันนี้เย็นกว่าเพื่อนเลยก็เลยลองซื้อมา ว่ามันจะเย็นขนาดไหน อันนี้เย็น เย็นประมาณ หกเต็มสิบนะครับอันนี้ตัวนี้เจ็ดเต็มสิบเลย อันนี้เย็นกว่าเพื่อนอันนี้ก็จำไม่ได้นะครับที่อ่านดูจำรีวิวไม่ได้ เดี๋ยวเอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปลองสูบก่อน ก็คงต้องคลิปหน้านู่นแหละถึงจะได้มาอธิบายว่าตัวไหนแซ่บตัวไหนอร่อยตัวไหนแบบรสดีไหมกินดีไหมอะไรก็คงต้องเป็นคลิปหน้านู่นแหละเนาะ หรืออาจจะไม่รีวิวหรอกนะเพราะว่าขี้เกียจนะ อันนี้ก็ทำทำอันนี้ก็รีวิวเล่นๆเฉยๆเปิดกงเปิดกล่องเล่นเฉยๆเพราะว่าแบบไม่มีอะไรทำจะได้มีคลิปลงในช่องบ้างอะเนาะ อันนี้คอยคิวและใหม่ละต้องได้เปลี่ยนคอยใหม่พอดีเลยน้ำยามาใหม่พอดี สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย